สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมรอตุลาครับ คลิปนี้ครับ ผมนำพระองค์ตัวอย่าง สภาพเดิม จากกรุวัดระฆังครับ นำมาเปรียบเทียบกับสภาพล้างผิวครับ ท่านชมครับ เป็นภาพพิมพ์เดียวกันนี่แหละครับสภาพการตัดขอบบิดเบี้ยวครับ ผมจะให้ชมนี่ครับองค์ซ้ายมือครับ พระพิมพ์ใหญ่สภาพเดิมครับ มีทั้งรักมีทั้งฝุ่นมีทั้งดินกรุครับ หลายคนอาจจะตั้งข้อสงสัยครับว่าเอ๊ะ หมักโคลนหรือเปล่า สังเกตครับแห้งครับ ถ้าคนที่ตั้งคำถามว่าหมักโคลนหรือเปล่า ท่านรู้จักรักไหมครับ ตรงขอบขอบพระด้านขวามือเนี่ยครับ นี่ครับสภาพจากกรุครับอันนี้สภาพตกแต่งครับ เปรียบเทียบไปดูด้านหลังครับ ขออภัยครับพระหล่นแต่พื้นนุ่มครับผมเซฟไปแล้ว นี่แหละครับ หลายท่านไม่เคยไม่เคยทราบไม่เคยรู้นะครับว่านอกจากไม่ทราบไม่รู้และไม่เชื่อเลยครับว่า หลวงปู่โตหรือสมเด็จพระโตท่านสร้างพระและบรรจุไว้ในกรุครับ แล้วไม่ไม่เชื่อครับว่าที่วัดระฆังมีกรุพระของท่าน ไม่เชื่อไม่เป็นไรครับ ผมมีให้ชมอีกครับ เป็นไงครับ อันนี้องค์นี้ครับ สภาพ ทำความสะอาด สภาพเดิมครับ ดูหน้าหลังคู่กันครับ ผมมั่นใจครับหลายท่านไม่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 ทราบและไม่เชื่อ ตัวอย่างองค์ต่อไปครับ พระเก่าเนี่ยนะครับ พระกุเก่าต้องสกปรกครับ ร้อยห้าสิบปี ร้อยหกสิบปีครับ องค์นี้เป็นพระพิมพ์เกศบัวตูมครับ เคยเห็นไหมครับ ท่านต้องคิดตามครับ ท่านอย่าเชื่อผมครับ เพราะถ้าท่านเชื่อผมแล้วโดยที่ท่านไม่ไม่แน่ใจเนี่ย ท่านไปคุยกับคนอื่นก็จะหาว่าท่านบ้าครับ เพราะมีผลมีผมคนเดียวในโลกนี้ครับที่ทำแบบนี้ครับ แต่ขออย่างเดียวครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นเหตุผลหรือไม่ครับ เป็นเหตุผลที่คนทั่วไปเข้าใจได้หรือไม่ครับ อ๋อเมื่อสักครู่นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำรวมกันครับ ให้ท่านชม พระสมเด็จพระระฆัง บรรจุกรุวัดระฆังครับ คลิปต่อไปครับจะเป็นบทสรุปครับ เรื่องกรุวัดระฆังของสมเด็จพระพุทธจารย์โตครับ ชอบกดไลค์ครับ กดติดตามครับ ถ้าไม่ชอบไม่เชื่อ โยนมันทิ้งไปครับ ถือว่าไม่ได้ฟังครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ จากกันไปด้วยความเมตตา สวัสดีครับ